เนี่ยแม่งโคตร
กูเห็นชื่อจีนแล้วแม่งเป็นนักบาสกูใจคอไม่ดีว่ะ
เลอบอนเจมส์เหรอไม่ใช่
คุโรโกะเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ มันเป็นนักบาสแต่คือมันเปลี่ยนเอ้ยเลอบอนเจมส์จริงๆด้วย
โลโก้
ทำไมเลอบอนเจมส์เป็นใส่ฮาลานน่ะเป็นคนเป็นบังอะเนี่ยอะไรเลอบอนเจมส์โอ้โห
กูเคยเจอโปรไฟล์แบบเนี้ยแล้วแม่งมาเป็นเฮลิคอปเตอร์อะกูยังภาพติดตาอยู่เลย
เลอบอนเจมส์ what the fuck
เฮ้ยมี A main มี A main มีตัวนึง
ไอ้เหี้ยไอ้เลอบอนเจมส์ก็ไอ้นั่นไอ้ you are my sunshine น่ะ
อะไร
เฮ้ยนี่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 บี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 
เอ้า ตัวหลอกนี่หว่าไป
อ่า
แบบเดินกลับ
ดิ
อ่าอ่า
เดินกลับ
มาแล้ว มาแล้ว
Help me
มันวางมันวางมันวาง
โอ้โอ้
รอมึงตายก่อนค่อยช่วย
โอ้ โอ้ แต่กูชอบไอ้เหี้ยเลอบอนเจมส์ ไอ้เดี๋ยวมันใส่หมวกแบบไอ้เหี้ยหมวกแบบ บังกลาเทศอะ โอ้ยโอ้ย
เหลือสี่นัดเพื่อน
เฮ้ยไม่ไหวกลับไม่ไหวก็กลับไม่ไหวก็กลับ
คาบุโต
เออ
กูปาระเบิดไปแล้ว
ปาระเบิดไปเหมือนกันโอ้ยข้างบนข้างบนอ้าว
วิ่งเข้าไปออมสินวิ่งเข้าไป
ได้เลยพี่
วิ่งเข้าไปหันซ้ายปั๊บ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 
โดนกูไปนัดนึง
เฮ้ยระเบิด drop ระเบิด
สวย
drop
reload ตืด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 วิ่งเข้าไปตืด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 วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปตืดตืดตื
เอ้า ระเบิดดับก็เข้า
โอเค
ดตืดตืด
โอเค
เนี่ยแหละวิธีการใดที่ถูกต้อง อ่า
Meet me Meet my job ว้าว
อาจจะโผล่อพาร์ตเมนต์
ว้าว
อุ้ยอุ้ยแม่งมีซ้อน
ว้าวว้าว
มีซ้อนอีกตัวอยู่ under
แจ็คแอนจิล
ใจฮันจิว
น่าจะตัวระเบิดน่าจะตัวระเบิด
อือหือ
เฮ้ยดีดีกว่าพี่จะได้ฮาใช่ไหม
ใช่
เออ
เอา
เอ๊ะกูว่าเวลามันพอที่
รอรอ รอรอ
มันไป A มันไป A มันไป A แล้วอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะ
เออ
เฮ้ยมันดัก ได้ยินเสียงละอยู่ขวามึงอ๋อโอเค นี่ไว้ เอาเลย ไปซ้ายไปซ้าย ไอ้เหี้ย
อุ้ย what the fuck
มันตกใจมันตกใจมันตกใจ
มันตกใจทำไมกูตายอ่ะ
มัน reflex ไงมันสะบัดมันสะบัด
คิวอุตส่าห์กดคลิกซ้ายเลยยี่กู
ไอ้เหี้ยตามมาตั้งนานเลยสัตว์เอ้ยแม่ง
อยากรู้มันจะ detect กูตอนไหนเอ้ย อย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันสะบัดอย่างแรงไงเหี้ยกูเห็น
เออ
ตกใจจัดไอ้เหี้ย
จอสั่นจอสั่นนะกูบอกเลย
เฮียโคตรฮามาเปิดก่อน เฮ้ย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 
เอ้ยทำไมกูแท็บมัน กูแท็บใส่มันไม่สวนกูหนึ่งนัด
ตรงกลางตรงกลาง
โดนหัวไปตัวหนึ่ง โลละ
เฮียฮาว่ะเฮีย
อพาร์ตเมนต์เข้ายังครับ
อ่ะพามีอ่ะ
ไอ้เหี้ยจีเกปิดใหม่ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู
พามีเป็นไงบ้าจีเกม
อ่า
ช็อต ช็อตใช่ปะ
โอเค
เฮ้ยโดนหัวเว้ยโดนหัวเว้ย ทำเป็นเดินทำเป็นเดินวิ่งวิ่งวิ่ง
แต่แนวแต่แนวแต่แนวแนวเฮ้ยสโมกปิดมาร์เก็ต แล้วมันก็ลองไปเอเชื่อกูเลย
เออมันเตรียมระเบิดมันเซ็ตมันเซ็ตมันเซ็ตเออมันเคลียร์มันเคลียร์
Set up มันเคลียร์ base มันเคลียร์ base เหลียวเหลียวเหลียวเตรียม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 ถอยถอยห่างถอยห่าง
รอรอรอ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยสามตัวสามตัวมาแล้ว
วางแล้ว
โอเคซ้าย
โอ้โหมัน64นัดว่ะ โอ้โห
เออ
มัน64นัดอะมันไม่ทัน แมน
ไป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 
กูยิงไม่โดน
แมนแมนแมน
กลาง
วางแล้ว
กลางสองตัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอพาร์ตเมนต์
ช็อตตัวแล้ว
ในไซต์ตาย
เออ
ช็อตช็อตช็อต
หุ้ยไอ้ตรงบีช็อตสองตัวเลย
เช้าสองตัวเช้าสองตัว
เออ
เช้าสองตัว
สองตัวอยู่ด้วยกันเลย
ต้มเดี๋ยวมันจะมาเอามึง
ไอ้เช่นนั้นดีคอยปะ
มันจะพิงมายิง
อุ้ย
หลังกล้องหลังกล้องนั่นน่ะ
อุ้ยความเจ็บ โอ้ยเอเค
กลาง
สโมกปิดอีกแล้ว
มีตัวนี้ตัวนึง
เหี้ยเอ้ย
เอเค โอ้โห
โอ้โหแม่งอยู่กับกูอีกแล้ว
เค แม่งเข้าบี เยอะจังวะ วางแล้ววางบีละ รู้มันรู้ว่ากูอยู่นี่มันรู้กูอยู่นี่
เข้าบี
มีตัวหนึ่งดิ้งหัวไปละ
อ่า โอ้ยไป short ตัวหนึ่ง เอ้ยไม่ยืนซ้อนที่เกมเดียวอันตราย โอเคอพาร์ตตัว
โอ้แม่งได้ยินเสียงไอ้สัตว์
อพาร์ตตัวเบนซ์ตัวช็อตตัว
บีใหญ่เลยสัตว์
อือหือ
อ้าวเหี้ย
โอ้ โห
เอ็ม
แม่งตี
เออเอเค
แม่งตีบีทุกตาเลยเนี่ย
เอ เดี๋ยวถ้าพอไปดูบีแม่งมาเอ
เออกันเอให้ด้วยเดี๋ยวไปปาไฟกักบี ไม่ก็ต้องไดบีป่ะวะ
อืม
บืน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 ใส่บี
เดี๋ยวไปดูฮะ
งั้นงั้นงั้น มี
บีตรงกลางบีกับตรงกลางอ่ะ
มี
มีมันโดนไฟกูโฮอยู่
ไอ้เหี้ย มีพาเลตตัว
โอ้ยเต็มเยอะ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 เสียงข้างในนี้เยอะ
เยอะเยอะเยอะ
มีพาเลตตัวหนึ่ง
กล้องกล้อง
วิ่งกลับมีวิ่งกลับ
เล่นกลาง วิ่งมา มีตัวนะมีตัวนะ
บี ตายระเบิดอยู่บี
โอเคโอเคไปสวย
เฮ้ยจีเกมรออยู่เนี่ย
You are my sunshine
มี อยู่ข้างในนี้ตัว
อ๋อ
โอ้โห
อืม
ทำไมกูนั่งยิงแต่กระสุนมันชี้ลงล่างวะแล้วกูเล็งหัวกูถามจริง
ออฟ ออฟป้าวัน รีโหลดออฟ
รอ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 
อยู่ในนี้
mechanic มันหลอนๆนะช่วงเนี้ย
อืม
เนี่ยออมสินเอียบหลังเนี่ยมุมเนี่ย
ยู
ออฟยังไงมันก็ไม่ก้มมาเช็คหรอกเชื่อกู
จริงพี่จริงจริงจริงกูเชื่อ
ถ้ามันไม่โยก
ถ้ามันไม่อยู่มันก็วิ่งอินดี้วิ่งมาใส่กูอะ
อ๋อมึงอยู่ประมาณท้ายรถตู้แล้วมึงกดนั่งดีกว่า ไม่อยู่เมื่อกี้แหละแต่ถอยไประดับหลังรถตู้ มาละ
You make me happy
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันไม่เช็คหรอก
อ
อื
ื
ม
ม <laughs>
เห็นไหม
จี
มึงไม่เช็คหรอกมึงถือออฟไอ้ตอนแรกอะ
84 ใน 1
เฮ้ยมีแฟดมาหนึ่งลูกจีเกมเอ้ยมีระเบิด
เงียบเลย
เล่นเล่นช้า
เออเล่นช้าละเปลี่ยนเทคนิคการเล่น
คอนเน็กมีคนดูนะ
ดู connect อยู่
ระวัง connect ระวัง connect ลงไอ้นั่น
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ดู ดูอยู่ดูอยู่ แต่ดูแค่ประตู connect นะไม่ได้ดู under อุ้ยออปป้าวัน <coughs> สวยมากเร็ว connect connect สวย
ไป connect connect
สวยยาฮู อืม อุ้ยโอ้โหระเบิดขวดนี้ด้วยแจม
เอ๊ะ ปลาเสร็จเดี๋ยวมึงขึ้นไป
เอ้ย ขึ้นบนขึ้นบนเหรอ มึงจะขึ้นหรือกูขึ้น
มานี่มานี่มานี่
โอเคกูขึ้น
มึง
เอาให้หมดโอ้โห
เฮ้ยอยู่ตรงนู้น
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
ไม่เป็นไรไปเลยเดี๋ยวกู ชิมอยู่แต่ ผมบทสามเลย
ไปต้มอยู่คนเดียว
อะไรต้องไม่ได้อยู่ในเอ
เผื่อแม่งมาจากบริษัท
เออ
เผื่อ
เผื่อ
แม่งเล่นเงียบเนี่ย
เอากูรอเลย บอมแอร์เต็ดแลเต็ดเนี่ย
เอ๊ะ
วางแล้ว
โอเคไป go go go
เอ
โอ้ยติดติด
โฮไว้โฮไว้รอ retake
กล่องตัวนึง
กล่องไหน triple
ไม่รู้ว่าสักกล่องกูไม่ได้ดู แล้วก็ใต้เนี้ยใต้นั่งร้านอ่ะ
โอเคดูอยู่
ไม่เห็นไม่เห็นวะใต้ทางนั้นไม่เห็น อุ้ย
อ๋อกล่องเออนั่นแหละที่มึงไฟไปอะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ
นั่งร้านอ่ะข้างล่าง
ไอ้เหี้ยเออ
หมด
เม็ดสวย
โอเค
สวย
ปี๊บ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 
ไอ้เหี้ยปลาสโมกปลาระเบิดปลาไฟเข้าไปแม่งวิ่งสวนออกมาเลย
เฮ้ย Yeah, very good นะ <laughs> very good
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันอ๋อมันโดนไฟมัน
กระโดดกระโดด
Set up ว่ะ
ปลาตื้นวะเชี่ย
งั้นกูก็แถมให้อีกเซตหนึ่งนั่นแหละ
เหยียบเหยียบเหยียบไฟเหยียบไฟเหยียบไฟ
รถอย่าไปอย่าไปอย่าไป
มาละ
โอ้ยเยอะเยอะ
อ๋อไอ้กันหนึ่งกระบอก
โอ้
เคเคเค
ตายสองตายสองเฮ้ยเบนเบนเบน
อุ้ยไอ้เหี้ย
เบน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 สวย
สวยเบนโอเค
เหี้ยแม่ง smoke เหี้ยเกินไอ้สัตว์ smoke ประตู smoke หน้าต่างเมา เมาหมดแล้ว
เมื่อกี้แม่งเดินเข้ามาใส่ไปมองกล่อง
โดนพวกกูเล่นท่ายากให้แล้ว
เฮ้ยไอ้กันอยู่แถวนั้นขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
วิ่งไปด้านโน้น
ไอ้เหี้ยคอนเน็ก
กูวิ่งอ้อม เย้ยเฮ้ยเกกันเกกันเกกัน
เฮ้ย
ไอ้เชี่ยอะไรวะ
ลุมยิงแม่ง
แม่งอุตส่าห์
what the fuck
วิ่งมาหยิบของกูไอ้สัตว์
เฮ้ยมีก็
อังโก้ตัวนึงอังโก้
โอเคเติมได้เลยออมเติมได้เลย
อังโก้
โอ้โหไม่ทันกดน่าจะกดคลิกซ้ายรัว เฮียโดนแชร์
ไอ้เหี้ยแม่งเล่นช้าไอ้สัตว์
อย่างน้อยมันก็ไม่ได้เกกัน
ไอ้เหี้ยแจ็คแอนจิว
เจเจอ
ไม่แน่หรอก
เอาขอปืนขอปืนหน่อยขอปืนหน่อยM4
เอออมสินอมสินขอปืนหน่อย
ก็บอกนึง
โยนละโยนละ
เข้าตัวใครไปวะ
เกกันเกกันเกกัน
เกกัน
เกกัน
เกกันอะเกกันเกกันเอาไปไปไป
เออโอเค
มานี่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 รีบให้ไวให้ไว
มาแล้ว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 
ให้ไวเดี๋ยวแผนแตกมึงเอาอะไรมาจะบอกนะว่า
เข้าไป
อาร์คเอาอาร์คมา
อ๋
แต่มันไม่เห็นผ้าใบอ่ะ
อ
มันผ้าใบมันอย่างเงี้ย
โอเคกระโดดดิ
ลองช็อต
โดนละ
ช็อต
เอ้ยโอ้สวยดิโว้โว้
ช็อตช็อต
ช็อตเหรอเฮ้ย <laughs>
มันเข้าไอ้เนี่ย
เรียบร้อย <laughs>
นี่
วิกระสุนหมด
แปด
เออ
โอเคเกลี้ยง
ไอ้เหี้ยมึงบอกช็อตเดี๋ยวกูยิงเข้าแม่งเลยเหี้ยคราวเนี้ยแม่งกระเจิงเลย
<laughs>
ผมวิ่งตามพี่ไปเลย
เทคนิค สปอตระดับหมอลำ
เออจุดแม่งโคตรมันเลย
ตอนนี้มันรู้แล้วว่าเรามาเพราะฉะนั้นเราจะรีบวิ่งเข้าไป
อ่ะไปแปดสองลูก ไปเลยไปเลย let's go อุ้ย
มิดตัวหนึ่ง มึงอยู่แค่3คนนะไอ้ต้มอยู่ซีทีไอ้ต้มอยู่ประฐาน
อ่ะฮะ อ่ะ
คุย
โอเคอ่ะพี่เจ้า
เพื่อ
เฮ้ยจีเกม เฮ้ย
รออยู่
market market
โอเค
อุ้ยต้องกูโอ้โอ้ยอพาร์ตเมนต์โดนตัว
ไม่จริง
เหี้ย
เออ
โอ้
กูละกูละ
มันมา
เมื่อกี้เพื่อนกูบอกซีทีกูเลยยืนเออเลยไอ้เหี้ย
<laughs> จีเบตกูแล้วมั้ง
เข้าไปเลยโอ้โห
ปึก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 ยีพี250
ยิงมา ไม่ยิงกูเข้าแล้วนะ
สาวาสองศอก
ไม่ยิงกูเข้าไอ้สัตว์
กลาง
โอ
กลาง
้ย ไม่ใครอะยิงอยู่เอ้ย
สวย
ขวามี
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่งเออมีตัวหนึ่งไอ้
ซ้ายทีขวามี
sniper เนตอ่ะอีกตัวหนึ่ง
ระวังเช็คระวังมันเช็คไอ้ต้มระวังมันเช็ค
อืมหัวแตกอุ้ยหัวแตกอุ้ยจอห์นวิก
หัวกระจายหัวกระจาย
เฮ้ยเมื่อกี้มันขามันพับ อื
แตกกระจาน
เอ
มแตกกระจาน
ตัวแตกกระจาน ตัวแตกกระจานเลย
แตกกระจาน
อย่างนี้กูก็วิ่งเลยดิ ไอ้เหี้ย
วิ่งไปไหน
กูนึกว่ามันจะอยู่ขวาแต่แม่งเสือกอยู่ซ้าย ยังเกิลมีแน่นอน
เฮ้ย
เหี้ยที่แค่นี้มันก็ยังจะปีนไม่ได้ไอ้เหี้ย
อะไรวะ เฮ้ยมีเฮ้ย เฮ้ย
หล่นหล่น
ลงลงลง
ไอ้เหี้ยตรงแม่งหล่นไอ้ วิ่งวิ่ง
โอ้ย
โอ้โหจบแล้วไม่ทันละ
เฮ้ยมันเช็คมึงไอ้ต้มมันเช็คมึง ไปละกลับไปละกลับไปละ market
โอเคมาเก็ต
ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยสับศพไอ้เหี้ย
ไม่
บีช็อตบีช็อตมันเกิดชื่อมันบีช็อต
มีช็อตมี market ตัวหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูรอเดี๋ยวกูรอมาร์เก็ตให้
โดดๆเลย
บีช็อตออมสินบีช็อต
โดดๆเลย มัน
เยอะนะ
ช้าไปแล้วยากู
เออ
มาปั๊บแม่งซัดกูเลย
ช้าเกินไอ้เหี้ย
นินจา defuse ด้วย
นินจา defuse ไปละ
สวย
เออ
กูทันเพราะว่าเฮเลบอลเจมันมีที่คิดไปเนี่ย
เมื่อกี้กูเห็นมันไม่มีคีย์ ไม่มีกูเห็นเหมือนมันไม่มี
อ้าว เย้ เลบอนเจม
เหี้ยใคร
สปีดกลาง
มองนี่
อ้าวมาสโมกปิดอ่ะ คิดว่ากูสนไหม เออไอ้ที่
หลังมี B short มีโอ้โหย
อยู่ในควัน เลยมันกาดออกมาจากควัน
คอนเน็ก เขาแอบแซบแอบอร่อย
อยู่บนหัวต้มอ่ะ
มีอีก
ไอ้สัตว์ควักอยู่นั่นแหละโอ้
นั่นน่ะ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 
ไม่ใช่ควักรีบป่าไม่ป่าไม่ติด
นั่นน่ะตัวนั้นแหละ
อันนี้ตัวหนึ่ง
โอ้โหเดินกันอื้อหือ Oh no
กาลิวกูรู้เลยกาลิวใคร
rush
บันได
ลองสเตย์ใต้บันได
อุ้ย
โอ้โหเมื่อกี้แฟดลูกหนึ่งกึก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 
ไอ้เหี้ย กาลิวแม่งพยศเลยมึงกูเห็นกระสุน
เมื่อกี้มันเมื่อกี้มันมือกูแม่งจับไม่ติดแล้วเงี้ยฮะเว้อ
กูเห็นกระสุนทุกดอกมันเวลา
กระสุนกูมันเบลอ หุ้ย
แม่งเอ้ยเหี้ยมันย้ายที่เหี้ย
P9 มันมี F M M4 ตัวหนึ่งแล้วก็
โลละ M4 โลละวิ่งไปฝั่งขวาวิ่งไปฝั่งขวา
P90 ตัวหนึ่ง เอ้ย กูหันดูหลังทำไม
โอ้สัตว์
โอ้ โห
แม่งไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย
นี่มันเอา AK
อย่างเงี้ยแม่งไม่มา
ไปดิ
มันอยู่ under
เฮ้ย อย่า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 โอ้ยกูมีระเบิดเฮ้ย เย้
มันเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
connect เข้ามาแล้ว
เน็ก
เหลวระวังตรงเฮฟเหลวระวังบนหัวนะเหลว
short B short B short
โอ้โหไอ้
ladder โอเคลง
no
jungle ladder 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 ladder
เหี้ย เป้ามันเบี้ยว
เอา เอา
ไอ้ตัวนั้นกูยิงเจ็บแล้วแต่ไม่รู้เท่าไหร่
จุกลิก
12 นัดไม่รู้จะพอหรือเปล่าไม่พอละ
ไม่พอละ
มึงวิ่งอ้อมอ้อมเหมือนจะไป
รีโหลดละ
B แล้วกลับมา A ยังทันนะไม่ทันแล้วมันเห็นแล้ว
เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเน็ตเอ้ยมันปืนมันดีดไปหามัน
หลังแผ่นไม้หลังแผ่นไม้
ไอ้ป้าปะ
หลังแผ่นไม้
นะ ใช่อ่ะนะเฮ้ยจริงๆด้วย
อ๋อ
จริงอุ้ยเมื่อกี้ปืนพยศ
โอเคยิงกูยิงเจ็บจริงไอ้เหี้ยต้มไอ้เหี้ยยิงไป16ไอ้สัตว์
M4 พยศ M4 พยศเมื่อกี้
มีคน16
โอ้ใบสั่งมันมีแอนิเมชันปลด
โมกลางแล้วผมจะเข้าเลย
magazine ให้ด้วยเว้ย คิดว่าจะไม่ทำมาเนี่ยอ้าว
โอ้โหแม่งมันจงเล็งเลยสัตว์ กว่าสโมกจะกลางไอ้เหี้ย
<laughs> ไป อืม ตาขาวก็โอ้
มันเข้ามากลางละกูไม่เห็น
เออ
เออ
ไม่มีข่าว
ไม่มีข่าวไม่มีใครอยู่
ตายไปแล้วไอ้เหี้ยจะเอาข่าวไปจากไหน
เพราะตัวข่าวกูตายก่อน
ไม่มีใครอยู่เลย
เออไอ้เหี้ย
อยู่ market ตัวหนึ่ง
กว่าสโมกมึงจะกลางไอ้เหี้ยแม่งมันจงเล็งยิงกูตายไปแล้ว
มาร์เก็ตเยอะ
มาเก็ตเทีย
มาเก็ตเยอะ นั่นมัสเก็ตเทียป่าวะ
มาเก็ตเทียไง
ช็อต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  หลังเสา ประตูอาดอะตรงอาดอะเออ
นี่ไงปาดหมด
ไอ้เหี้ยเดิน เดินซ้อนกลางหาพ่อมึงเหรอไอ้เหี้ยใบสันมันกลางก่อน
<laughs> กู 60
นับสนาวสนาวโปรไฟล์โอเคสันกลางแล้วไอ้เหี้ย
สนาวโปรไฟล์
ฝั่งขวาฝั่งขวา
โดนกูย่อย
เฮ้ยมันกระโดดข้าม
เอ๊ะมันโดดออกไปละ
jungle
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้
เอ้ย
หลังเข้า
โอ้
สวย
อืม
อย่างงี้พอแบบนั่นทีไร
jungle ตายสวย
อืม
กูชอบถือระเบิดอะ เอ้า
นี่
ช็อต
แจ็คแจ็คแจ็คอยู่นี่แจ็คอยู่นี่
แจ็คแอนจิล
แจ็คแอนจิว
อืม
เออสวย
กูไม่อยู่เอเคเลยกัน
ไอ้เหี้ยยิงกดดันไอ้เหี้ยเฮ้ยกูชอบว่ะไอ้เหี้ยกูชอบว่ะ เฮ้ยกูเอากูซื้อด้วย
ซื้ออะไรไปสันนะ <laughs> ไปสันจู่โจม
ไวสัน เฮ้ย เออ
ลูกซอง
รออยู่ข้างล่างเข้าเลยเข้า
ช็อต
Jungle มี jungle เข้าแล้ว
โอ้ยอ้าวเอาไฟไหม้ตายไปดิเอ้ยโอ้ยลูกซองแล้วลูกซองแล้วลูกซอง
เรียบร้อยช็อตตายช็อตตายช็อตตาย
สวยจีเกมเย้
อืมสวยสวยสวย jungle ตัว
เยี่ยมันก็ใช้ยุทธการเหมือนกันนะยุทธการลูกซอง
ไอ้เหี้ยมันเห็นได้ยินเสียงกูโผล่มาปุ๊บแม่งยิงกูเลย
ในเก็บตายในเก็บตาย
เฮ้ยจริง
เอ้ย
จีเกมกำลังวางอยู่มันพุ่งมาหาเลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยกูน่าจะบอกก่อนว่ากูเข้าแล้วนะเหี้ยแล้วมึงก็จะได้เข้ามาพร้อมกัน ลืม
เนี่ยตัวระเบิด
โดนกูลูบโดนกูลูบคมไปละ
เองโคตรเลย
โอเคพอละ